สวัสดีคนกันด้วยครับ อยู่ผมครับ icemas มาอยู่เกม Honkai Impact ในวันเกิดของ Yae Sakura นั่นเองนะครับ ก็เป็นวันที่ 22 กรกฎาคมนั่นเอง ตอนแรกผมก็ไม่คิดว่าเป็นวันเกิดนางนะวันนี้ แต่ไปเห็นในเฟซไง ก็เลยแบบ เอ้ย ก็เลยมาอาจเก็บไว้เช่นเดิมนะครับ ปีนี้เราจะเก็บให้ครบนะ ปีหน้าก็ค่อยว่ากันนะครับโอเคเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ผมน่าจะยังไม่ได้โหลด CG นะ ใช่ โหลดอย่างอื่นด้วยเลยแล้วกันนะครับ มา ว้าว ภาพโคตรสวยอ่ะ เอ้ยผมรู้สึกผมชอบความที่แบบกดซ่อแล้วปุ๊บแบบภาพมันแบบจะอันนี้หมดเลยอ่ะ เออนะครับ กลางฤดูร้อนที่เต็มไปด้วยเสียงจักจั่นสะบัดปีกและพุ่มไม้ไหว ในยามค่ำคืน มีเสียงหัวเราะลอยขึ้นมาจากตีนเขาเบาๆ เทศกาลฤดูร้อนประจำปี เวียนกลับมาอีกครั้งในช่วงเดือนกรกฎาคมฟู คืนนี้มีหิ่งห้อยเยอะเลยนะ น่าเสียดายที่อีกไม่นานอากาศจะค่อยๆเย็นลง เด็กสาวจ้องมองแสงไฟที่ระยิบระยับอยู่ที่ตีนเขาอย่างเงียบๆ ราวกับว่ามันจะพาย้อนกลับไปห้วงเวลาหนึ่งที่เคยผ่านมานานแล้ว วันหนึ่งในฤดูร้อนที่อบอ้าวเช่นนี้ มีเด็กสาวที่ขอร้องให้เธอเล่าเรื่องให้ฟังในเวลาที่เธอควรจะเข้านอนแล้ว ฤดูร้อนเป็นฤดูที่ล่องลอย เคว้งคว้าง เสียงใบไม้ถูกันทำให้ห้วงคำหนึ่งของเธอถูกขัดจังหวะ อยู่ทางนี้ ฉันจำได้ ฟุดฟิตฟุดฟิต เอ๊ะ พี่จ๋า ฉันกลับมาแล้ว สนุกหรือเปล่า ฮิโกคุมารุ สนุกมากเลย เสียดายจังที่พี่ไม่ได้ไปด้วย ที่ตีนเขามีร้านค้ามาเปิดเต็มไปหมดเลย มีทั้งร้านหน้ากากจิ้งจอก ปลาทอง เต้าหู้ทอด นี่เธอกินเต้าหู้ทอดเข้าไปเยอะแค่ไหนกันเนี่ย <laughs> โทษที ฉันกินไปเยอะหน่อย พี่จ๋าบอกเลยนะ ว่าเจ้าเต้าหู้ทอดนี่ พวกเขาทำมันอร่อยมากเลยล่ะ ถ้าได้ชิมสักคำ ก็คงหยุดกินไม่ได้แน่นอน เธอไม่ได้จ่ายค่าขนมไปหมดแล้วใช่ไหมเนี่ย เรื่องนั้นคือว่า <laughs> เทศกาลฤดูร้อนจัดขึ้นปีละครั้ง เพราะฉะนั้นฉันต้องตุนให้เต็มที่ <laughs> เป็นโมเมนต์ที่น่ารักจัง แล้วฉันก็ซื้อของดีมาด้วยนะ น่าจะอยู่ในกระเป๋าของฉันนี่แหละ นี่ไงล่ะ ดีนะ ที่ระหว่างทางมันไม่แตกไปซะก่อน มีเสียงของแก้วกระทบกัน แต่เสียงนั้นกังวานใส กระดิ่งลมเหรอ ทำไมอยู่ๆถึงซื้อมันมาล่ะ ก็พี่จ๋าน่ะ เอาแต่มองไปที่ลานใต้ชายคามาตลอด ฉันก็เลยคิดว่าพี่คงจะเบื่อ แต่ถ้าพี่มีเจ้านี่ ก็จะได้ไม่เบื่ออีกต่อไปไงล่ะ ไว้กลับไปถึงบ้านแล้วฉันจะแขวนไว้ที่ชายคา ตอนที่ลมพัดมา มันจะดังกุ้งกิ้งดีไหม และฉันออกไปเลือกกระดิ่งลมที่มีสีเดียวกันกับฉันเองเลยนะ เวลาที่พี่จ๋ามองมัน ก็จะคงคิดถึงฉันด้วยไง ที่จริงแล้ว ฉันอยากจะทำมันขึ้นมาเองด้วย แต่ฉันไม่มีฝีมือขนาดนั้น ฉันก็เลยไปซื้อมาดีกว่า <laughs> ขอบคุณนะ ฮิโกคุมารุ เป็นกระดิ่งลมที่น่ารักจริงๆ ถ้าพี่จ๋าชอบฉันก็ดีใจล่ะ และฉันก็เจอของที่อร่อยสุดๆ ที่ตีนเขาด้วย มันทั้งหวาน ทั้งเปรี้ยว ยังกลับได้อยู่บนสวรรค์เลยล่ะ ฉันก็เลยซื้อมันมาเป็นของฝากให้พี่ด้วย ลองทายดูซิว่ามันคืออะไร ทั้งหวานทั้งเปรี้ยวเหรอ ลูกพลับเคลือบน้ำตาลหรือเปล่านะ ไม่ใช่ แอปเปิลเคลือบน้ำตาลต่างหากล่ะ แอปเปิลเคลือบน้ำตาล เว้ย น่ารักอะ ไม่ได้กินมานานแล้วนะเนี่ย พี่จ๋าลองกินดูสิ มันต้องอร่อยแน่นอน ขอเอาเต้าหู้ทอดเป็นเดิมพันเลย อร่อยจริงๆด้วย <laughs> คิดไว้อยู่แล้วล่ะว่าพี่จ๋าต้องชอบ นี่ก็มืดแล้ว เรากลับบ้านกันเถอะ จะกลับแล้วเหรอพี่จ๋า อยู่ต่ออีกหน่อยเถอะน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 ะ มีอะไรเหรอฮิโกคุมารุ มีอะไรที่อยากกินอีกเหรอ ไม่ใช่แบบนั้นนะพี่ พี่ลองยืนตรงนี้แล้วมองขึ้นไปบนท้องฟ้าสิ บนท้องฟ้า บนนั้นมีอะไรเหรอ เสียงของอีกามากมายที่ตีนเขาร้องระงม จากนั้นไม่นานก็เงียบลง และมีแสงสว่างจ้า จุดให้ราตรีสดใสขึ้นมา น่ารัก แบบ สุขสันต์วันเกิดนะ พี่จ๋า เอ๊ะ วันนี้เป็นวันเกิดของพี่ไง อย่าลืมวันเกิดของตัวเองสิ ฉันก็แค่ ไม่คิดว่าฉันจะรู้ใช่ไหมล่ะ <laughs> จะซ่อนยังไงก็หนีไม่พ้นฉันหรอกนะ ตอนนี้เราเก็บกวาดห้องเก็บของด้วยกัน ฉันเจอสมุดภาพที่มีภาพวาดแปลกๆอยู่ในนั้น ภาพนั้นมีเขียนไว้ว่าเป็นพี่สาว แล้วด้านหลังก็มีเขียนว่าสุขสันต์วันเกิดด้วย ภาพวาดนั่นถูกเก็บไว้เป็นอย่างดี ถึงลายมือจะไม่ชัดเท่าไหร่ แต่ฉันก็มั่นใจว่าเป็นวันนี้ พี่จ๋าพี่จ๋า ฉันเก่งใช่ไหมล่ะ ฮิโกคุมารุ เก่งที่สุดเลยล่ะ ขอบคุณนะ แล้วก็แอปเปิลนี่ก็หวานอร่อยมากเลย ไม่ต้องขอบคุณหรอกนะ ต่อไปฉันจะฉลองวันเกิดให้พี่ทุกปีเลย กลางนภาทั้งมืดและกว้างใหญ่ ประกายแสงเล็กจิ๋ว ค่อยๆไต่ ฝ่ากระแสลมสูงขึ้นไป จากนั้นความเงียบงันก็ตามมา ดังกระแสเวลาที่หยุดลง ทุกคนกั้นหายใจ ณ ช่วงเวลานั้น ช่วงเวลาที่ดอกไม้ไฟเปล่งประกาย แสงตกออกมาเป็นเส้นลอยลงมาจากฟ้า ดังมือจะเอื้อมถึง มันแพรวพราวจนเด็กสาวหยุดลอยไปช่วงหนึ่ง เชื่อไหมผม น้ำตาไหลเฉยเลย เธอได้ย้อนกลับไปยังฤดูที่นั่งดูดอกไม้ไฟจากที่ไกลๆ กับเด็กสาวตัวน้อยใต้ชายคา ดั่งฤดูร้อนนั้นไม่มีวันสิ้นสุดลง ฮิโกคุมารุ มีอะไรเหรอพี่จ๋า ปีหน้าเรามาดูดอกไม้ไฟด้วยกันอีกนะ ได้เลย เชี่ยผมไม่คิดว่าผมจะแบบโอ้น้ำตาซึมเลยอ่ะเหี้ยน้ำตาคออ่ะผมแบบ <sighs> ครับขอตั้งสติแป๊บนึงนะ เอ้ยแบบโอ้เนื้อเรื่องนี่แบบทำให้ผมนึกถึงตอนผมอัดเนื้อเรื่องฮิเมโกะเลยแบบ มันคือจะพูดยังไงดีมันซึ้งกินใจมากเลยนะถ้าจะให้พูดตรงๆนะ วันนี้ก็มีเนื้อเรื่องใหม่เปิดแล้วใช่ไหม คือ ตอนแรกอะวันนี้ผมว่าจะพักอัด อีเวนต์นะครับจะพักอัดอีเวนต์ของ ผจญภัยต่างโลกนะครับเพราะว่าวันนี้ผมเจ็บคอนิดหน่อยนะครับผมกินน้ำเย็นเยอะไงนะครับ ก็เลยแบบเอ้ยกะว่าจะพักวันหนึ่งนะครับตอนนี้ผมอัดไปแล้วนะ3 part แต่คลิปนี้จะลงวันนี้เลยนะครับตอนนี้ผมอัด ก็น่าจะลงพรุ่งนี้เลยนะครับสำหรับใครที่รอนะครับน่าจะลงติดกันทุกวันเลยนะเพราะตอนนี้ดองคลิปไว้3 part นะครับยังไม่ได้ตัดนะครับโอเคนะครับยังไงก็ผมจะทำอัลบั้มภาพไว้ให้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างเลยนะครับ จะเป็นอัลบั้มรูปภาพ CG ของฉากงานวันเกิดตะกี้นะครับตะกี้เลยนะครับ ผมจะไปแคปมา น่าจะเอาสักไม่เกิน 15 ภาพมั้งนะครับ จะเอาให้ครบแบบ เพราะบางครั้งเฟรมมันขยับไงนะครับ ก็เลยอยากได้ภาพที่มันแบบเป๊ะๆหรือภาพที่มันแบบดูรั่วๆหรือแบบดูแบบ เอาง่ายๆอ่ะสวยๆอะไรประมาณนี้นะครับ ผมจะพยายามไปคัดมาแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เป็นในเพจนะ เป็นอัลบั้มใน เพจผมไว้ให้นะครับ ข้างล่างเลยนะ เป็นอัลบั้มรูปภาพนะครับสำหรับ CG นะ แล้วก็ คงไม่มีอะไรแล้วล่ะนะครับ ส่วนอีเวนต์ผจญภัยต่างโลกก็หลังจากคลิปนี้จบวันต่อมาก็มาแน่นอนนะครับ ขอไปตัดคลิปก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มีคลิปบีดด้วยนี่หว่านะพรุ่งนี้กาชาบีด6 ปีนะครับมาใช่ โอ้อีเวนต์ผจญภัยต่างโลกน่าจะเลื่อนไปวันเสาร์เลยแหละเสาร์อาทิตย์นะครับ ผมลืมคิดได้ไงวะ โอเคนะไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้มาสั้นๆมาแค่งานวันเกิดนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมผมไว้เจอกันครับบ๊ายบายครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับขอบคุณทุกคนที่รับชมกับผมแหมกูลืมพูดคอนเซปต์อะไรกันไปได้เลยเนี่ย ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยครับขอบคุณทุกคนที่รับชมกับผมบ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับฟู